สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมนะครับ Yaris Ativ นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน ปลายๆนะ ไม่ถึง แปดพัน ด้วยนะ ใครสนใจรายละเอียดคันนี้นะครับ รีบติดต่อมาด่วนๆก่อนที่จะติดจองนะครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวดำด้วย สีดำนะครับ ขออภัยสีดำล้วนนะครับ นี่สีดำล้วนทั้งคันเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ หรือใครอยากชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในคลิปนี้กันนะครับ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวนะครับ เครดิตดีอนุมัติภายในวันได้เลย รอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ เครดิตดีผมจัดดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่แค่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ เริ่มเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันดีกว่า มาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ คันนี้ไฟด้านหน้าจะได้เป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟ Daylight มาให้ครบๆนะครับคันนี้นะ ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้นะ คันนี้รอทำการเปลี่ยนป้ายทะเบียนอยู่นะครับ นี่ ตอนแรกเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นป้ายกรุงเทพแล้วนะครับ นี่กระจังด้านหน้าสีดำเงาแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ เหลี่ยมคมตัวรถนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะ ผมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์แล้วหรือเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ผมรับประกันลงในระบุสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนนะครับ ตรวจสอบพบเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ มาที่ด้านล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นแม็ก two-tone นะนี่แม็ก two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบห้า นะครับ ยางจะเป็นยางดันลอปยางติดรถเลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางแท้ติดรถเลยแม็กสเปคเดิมโรงงานนะครับ ด้านในซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยางนะครับ ถ้าบอกพี่บอกมาจาก YouTube ผมผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ สี่เส้นเลยนะ เอาไปแบบคุ้มๆ เอาไปใช้งานอีกยาวๆนะ เอาของใหม่ไปให้เลยนะครับ ข้อตรงข้อต่อตัวรถแนบสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าเลยนะครับนี่ด้านข้างเหลี่ยมคมตัวรถนะครับ ชัดเจนนะ เงาเงากิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำการล้างนะสำหรับคันนี้นะ กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะ ติดฟรีมาให้แล้วรอบคันนะ กระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับนี่ ตรวจสอบดูได้นะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะครับ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วนะครับ นี่นะด้านบนหลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบรอยช้ำเลยนะครับ นี่สภาพหลังคาดีมากนะ สีชัดเจนไม่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านภายในนะ นี่ด้านภายในนะครับ มาที่ด้านภายในได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยแบบนี้นะ เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ นี่เบาะหนังสภาพโดยรวมนี่ถือว่าดีจัดๆนะครับ ดีมากๆนะ สวยงามกิ๊บๆนะ ปีใหม่ไมล์น้อยเอาไปใช้งานอีกยาวๆนะครับ คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่หกแสนกว่านะ นี่เราขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะครับ สภาพพวงมาลัยได้เป็นหนังนะ หนังแบบนี้นะ หนังนุ่มๆแบบนี้นะ soft touch นี้นุ่มๆเลยนะ พร้อมใช้งานนะครับ หน้าจอมาแท้ๆเลยไมล์สี่หมื่นหนึ่งพันนะ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะ หน้าจอตรงนี้จะได้เป็นแบบ touch screen แล้วนะครับ นี่มีกล้องถอยนะครับคันนี้กล้องถอยเส้นกะระยะมีมาให้ครบๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับแอร์จะได้เป็นแบบดิจิตอลแล้วแอร์สามารถปรับออโต้ได้นี่ เปิดออโต้ได้นะก็จะเร่งอุณหภูมิให้เราเองอัตโนมัตินะ แต่ผมบอกเลยลมแรงมากนะ ลมแรงมากนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ด้านนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองใบนะนี่ที่วางพักโคงพักแขนสภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานนะ หลังโค้งหลังคาไม่มีรอยดำเลยนะครับ หลังโค้งหลังคานะครับ ถ้าตัวท็อปกว่านี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะ แต่เรามีเหมือนกันนะ ใครอยากได้ หนึ่งจุดสอง Sport Premium จัดเข้ามาได้ ผมมีนะ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นที่โหมดการล้อลื่นไถล off run มีมาให้แล้วนะ ที่เปิดฝากระโปรงก็จะอยู่ด้านตรงนี้นะครับนะแต่พามาดูโครงสร้างบอดี้ตัวรถดีกว่านะ ดูภายนงภายในก่อนนะ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีชนมาแน่นอนนะ ให้ดูกระดูกงูด้านนี้ได้เลยนะครับรอยกระดูกงูกระดูกงูตรงนี้นะครับ สวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับอ่าผมขออนุญาตเก็บก่อนนะ บอกได้เลยว่ารถเราคัดเกรดทุกคันนะครับ รับประกันคัดเกรดทุกคันนะครับ มาดูที่หัวน็อตด้านฝั่งนี้นะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ซอกด้านในประตูประตูนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ รอคนเป็นเจ้าของอยู่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเหมือนกันคันนี้ มาที่ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะ ด้านตรงกลางนี้จะได้เป็นแบบผ้านุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่นะเบาะหนังสภาพสวยกริบเลยคันนี้ใหม่มากนะ ใหม่มากแล้วไมล์ไมล์สี่หมื่นหนึ่งพันโล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะแผงประตูแผงประตูนะครับ ดูได้เลยไม่มีช้ำนะ ดูได้ทั้งสองอันเลยนะครับ นี่แผงประตูนะครับ ให้ดูได้เลยเม็ดอาร์คมีมาให้ครบๆนะครับ ตรงนี้ซีลก็เป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานนะ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้นะ เป็นเหมือนที่ระบายน้ำนะ เม็ดอาร์คมีมาให้ครบๆนะครับ ตรงนี้นะแท้เดิมทุกบานนะ ผมกล้ารับประกันได้เลย รถเราคัดสวยคุณภาพเกรด A นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ลงมงลงแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นนะ ด้านหลังตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์ หกสิบ ปีของ Toyota มาให้แล้วครบๆ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไล่ฝ้ามีมาให้แล้วครบๆ กระจกด้านหลังก็เป็นกระจกแท้เดิมนะ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะครับ มาที่ด้านไฟท้ายนะ ไฟท้ายคันนี้จะได้เป็นแบบ Light Guiding แอล อี ดี แล้วนะ โลโก้ Yaris Ativ มีมาให้ครบๆนะ ผมขออนุญาตเปิดจากด้านหลังนี้ได้ไหมนะหรือว่าต้องเปิดจากด้านใน ผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้ดูนะ นี่ อ่า เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะ บอกได้เลยว่าโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ นี่มาที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็สามารถเก็บของได้เยอะสัมภาระสัมภาระเก็บได้เต็มนะครับ บอกได้เลยใครอยากไปต่างจังหวัดนะครับ เก็บของได้แน่น ๆ เลยนะเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายนี้ให้ดูนะครับ นี่ ด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีแม็กยางอะไหล่มาให้ครบๆนะครับ เครื่องมือแม่แรงเรามีมาให้ไม่ต้องห่วงนะ รอยซีลด้านในขออนุญาตนะ ถือยกคนเดียวไม่ไหวนะครับ รอยซีลด้านในก็จะเป็นแท้เดิมจากโรงงานเลยนะ รอยซีลด้านตรงนี้นะครับ เดิมๆแน่นอนไม่มีรอย เคาะหรือปาดทำสีใดๆ ไฟท้ายแท้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายนะ ให้ดูได้นะครับ นี่หัวนงหัวน็อตสวยกิ๊บแบบนี้นะครับ ไฟท้ายแท้นะครับ นี่ดูได้เลยนะด้านบนนะครับ ฝากระโปรงฝากระโปรงด้านหลัง ซีลเป็นซีลเดิมนะครับ นี่เล็บจิกเข้าเลยนะ ซีลเป็นซีลเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆแบบนี้น่าใช้งานมากๆนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆ ดูสเกิร์ตด้านหลังหล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นตัว Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยปีใหม่นะ คันนี้ตกเฉลี่ยใช้งานปีละแค่ สองหมื่น โลนะครับ ถือว่ามาตรฐานไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ มาตรฐานสุดๆ คันนี้นะ ได้ปีใหม่ไม่น้อยเอาไปใช้งานอีกยาวๆ ราคาหายไปแล้วเป็นแสนนะครับ แม็กฝั่งนี้นะครับ แม็กฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยนะครับ รอยเบียดฟุตบงฟุตบาทไม่มีนะครับ เหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านฝั่งนี้กันต่อ นะ นี่ฝั่งนี้นะครับแผ่นสครับเพจยาริสมีมาให้แล้วนะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ แผงประตูแผงประตูไม่มีช้ำเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่ซอกด้านนี้นะครับ ซอกด้านนงด้านในนะครับ สวยเดิมหมดทุกจุดนะครับ ด้านนี้ก็จะมีที่เก็บของมาให้นะครับ ภาษีเราภาษีพรบเราต่อให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฟรีภาษีพรบต่อไปให้เลยคุ้มๆนะครับ เอาไปใช้งานอีกยาวๆแน่นอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ซื้อสดได้เหมือนกันนะสำหรับคันนี้ หัวนงหัวน็อตดูได้เลยนะครับ ไม่มีขยับนะแผ่นเพจตัวเครื่องตัวเลขตัวถังตรงแน่นอน ไม่มีตัดต่อนะครับ นี่นะให้ดูนะให้ดูได้หมดนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าซื้อกับผมนี่คุ้มค่าคุ้มราคานี่ นะไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับ ใครอยากได้รถสวยรถเดิมนะครับ เรากล้ารับประกันแบบนี้นะครับ ไม่มีย้อมแมวนะครับ เรื่องกังวลของรถมือสองนะพี่ๆตัดไปได้เลยนะครับ เรากล้ารับประกันแบบนี้นะ คุณภาพทุกคันนะครับ ราคาบอกได้เลยว่าราคาไม่โดดจนเกินไปนะ พี่ๆสามารถไปดูที่อื่นเปรียบเทียบราคากันได้นะครับ แล้วมาดูที่คุณภาพของรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือใครอยากชมห้องเครื่องเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันดีกว่า นี่มาดูห้องเครื่องนะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว สี่สูบนะครับ หนึ่งพันสองร้อยซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่น ที่น่าใช้งานนะ และเป็นสมรรถนะสวยงามมากนะ ดีทรงดีไซน์นะเขาดีไซน์มาสวยงามมากนะ ดูห้องเครื่องบอกได้เลยนะ ว่าถ้าย้อมแมวมาห้องเครื่องไม่สภาพแบบนี้แน่นอนนะ ห้องเครื่องสวยกิ๊บนะครับ พร้อมใช้งานแผ่นกันความร้อน ด้านบนครอบเครื่องยังมีมาให้ครบๆ เปลี่ยนน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เช็คค่าแบตให้ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้ ห้องเครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้ไม่มีดังไม่มีควันนะครับ ซุ้มโช้คนะครับ ยางซุ้มโช้คอยู่ในสภาพดี เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ หัวนงหัวน็อตนี่เม็ดอาร์คมีมาครบๆนะครับ แก้มด้านขวานะครับ แก้มด้านขวาไฟด้านหน้าไม่มีการเปลี่ยนนะครับ รูคมๆแบบนี้นะครับ ดูได้เลยคานด้านนงด้านหน้านะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับหม้อน้ำเดิม เดิมหมดทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แก้มด้านขวาสวยเดิมแบบนี้นะครับ นี่นะกิ๊บแบบนี้ยังมีมาให้ครบๆนะ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะ ไฟด้านหน้าไฟหน้าด้านหน้าเดิมนะครับ หัวน็อตซุ้มโช้คแบบนี้นะ ฝั่งนี้สวยๆไม่มีการช้ำหรือว่าเปลี่ยนมาใดๆทั้งสิ้น เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะครับ เราขายคุณภาพเน้นเดิมๆเท่านั้นนะครับ หัวนงหัวน็อตด้านในไม่มีช้ำนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับนะครับ แผ่นกันความร้อนด้านบนก็สภาพเดิมๆ ไม่มีแตกตกท้องช้างหรือว่ากรอบร่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูที่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ สวยเดิมหมดทุกจุดนะครับ เราเน้นรถเดิมเท่านั้นนะ ด้านบนฝากระโปรงนะโลโก้คำเตือนมีมาให้ครบๆเม็ดอาร์ครูคมๆแบบนี้ไม่มีการตัดต่อหรือเคาะทำสีใดๆซีลด้านบนเอาเล็บจิกเข้าได้เลยนะครับ ใครสามารถ นี่ ใครสามารถมาดูรถจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ สามารถมาทดลองขับได้ หรือว่ามา test drive หรือว่ามาลองปรึกษาพี่ๆไฟแนนซ์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย มาทดลองขับได้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกนะครับ มาเซ็นเอกสารที่นี่นะ ผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆนะ มีบริการพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะครับ ฟรีนะครับ พี่ๆไฟแนนซ์วิ่งไปให้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ถ้าพี่สนใจนะ คันนี้สีดำมีมาคันเดียวเท่านั้นนะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ขอแค่จองก่อน ผมให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะครับ บอกได้เลยถ้าพี่จองบอกว่ามาจาก YouTube ผมนะ รับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับ ไม่ใช่ซ่อมอู่นะ ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะ มีปัญหาซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ดอกเบี้ยถูกๆเหมือนกันนะ สองจุดสามเก้า เท่านั้น สี่ ปี สองจุดสามเก้า นะครับ อยากฟรีดาวน์จัดฟรีดาวน์ได้นะสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะสำหรับรถภายในบริษัทนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนเครดิตดีพี่จัดฟรีดาวน์ไปได้เลย เอารถไปขับยาวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรลองกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ